สวัสดีค่ะหมอสวย Society นะคะ ขอบอกเลยว่าภาวะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตอนนี้คือหนักมากๆ หลายคนก็คงอยากทราบว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยสามารถทำร้ายผิวเราได้อย่างไรบ้าง เริ่มต้นนะคะ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็น particles ค่ะ ที่สามารถซึมนะคะลงชั้นผิวหนังถึงระดับลึกค่ะ ส่งผลนะคะหลักๆคือเกราะป้องกันชั้นผิวเราให้อ่อนแอ ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นบอดี้การ์ดที่คอยปกป้องผิวเราจากเชื้อโรคแล้วก็สภาวะแวดล้อมภายนอก เมื่อไหร่นะคะที่ skin barrier เราเกิดการอ่อนแอนะคะ ก็จะเกิดภาวะนะคะของปัญหาผิวต่างๆค่ะ อย่างเช่นนะคะ ใครที่มีปัญหา atopic dermatitis หรือผื่นผิวหนังอักเสบอยู่แล้ว ภาวะเหล่านี้ก็จะยิ่งเห่อแล้วก็เป็นมากขึ้นได้ค่ะ สองนะคะ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะก่อให้เกิดสารอนุมูลอิสระได้ค่ะ ส่งผลนะคะให้ผิวเรานะคะมีความแห้งกร้านแล้วก็หมองคล้ำค่ะ ตัวที่สามนะคะก็คือ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยสามารถส่งให้เกิดภาวะ oxidation ซึ่ง oxidation นี้นะคะสามารถกระตุ้นนะคะการสร้างของ melanocyte หรือว่าเซลล์ที่สร้างเม็ดสีเนี่ยให้มีมากขึ้นผิดปกติจนทำให้นะคะฝ้ากระจุดด่างดำก็เป็นมากขึ้นค่ะ จริงๆแล้วร่างกายเรามีกระบวนการต้านสารอนุมูลอิสระต่างๆเหล่านี้อยู่แล้ว แต่เมื่อไหร่นะคะที่มีจำนวนของสารอนุมูลอิสระสูงมากหรือมากเกินไป ก็จะกระตุ้นให้เกิดความเครียดของร่างกาย ที่เรียกว่า oxidative stress นะคะส่งผลเสียต่อทั้งระบบภายในแล้วก็ภายนอกของร่างกายนั่นเองค่ะ ข้อสี่นะคะ นอกจากกระบวนการ oxidation เนี่ยจะส่งผลต่อการสร้างเม็ดสีแล้ว ยังส่งผลให้ทำลายนะคะ ทั้งคอลลาเจน อิลาสติน เกิดริ้วรอย ผิวหย่อนคล้อย ไม่กระชับดูไม่อ่อนเยาว์อีกด้วยค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ ปกติ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยไม่ใช่สาเหตุหลักหรือว่าสาเหตุโดยตรงที่ทำให้เกิดสิวหรือว่าเกิดการอุดตันของรูขุมขนนะคะ เพียงแค่ว่าหากคนไหนนะคะมีปัญหาผิวมันสิวขึ้นง่ายหรือว่าเป็นสิวอยู่แล้วค่ะ จะส่งผลให้ภาวะเหล่านี้เป็นมากขึ้นหรือว่าสิวเห่อขึ้นนั่นเองค่ะ ยังไงนะคะหมอสวยก็หวังว่าทุกคนต้องดูแลสุขภาพตัวเองจากภายในและก็ภายนอกค่ะ ใครมีคอมเมนต์อะไรหรือว่าอยากให้หมอสวยทำคอนเทนต์ไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ กด subscribe แล้วก็กดติดตามสั่นกระดิ่งหมอสวยด้วยนะคะ ให้เรื่องผิวๆกลายเป็นเรื่องจิ๋วๆ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย